ฟินส์อย่างไรเมื่อใช้.น้ำฉีดนะคะสวัสดีค่ะพบเจอกับก้อยนะคะก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะคะ วันนี้ก้อยมีความลับของสาวๆมาเล่าให้หนุ่มๆฟังนะคะ หนุ่มๆรู้ไหมคะว่าเวลาคุณไม่อยู่บ้านนะคะสาวๆเมื่อเขาเกิดอารมณ์ทางเพศเขามีวิธีการช่วยตัวเองอย่างไรนะคะ การใช้น้ำฉีดนะคะเป็นวิธีการหนึ่งที่สาวๆนิยมใช้ เพราะว่านะมันฟินมันมีความสุขพอๆกับการใช้ลิ้นจากคุณนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสาวๆเขาใช้อะไรฉีดแล้วฉีดยังไงนะคะเดี๋ยวก็จะพาไปดูนะคะ การใช้น้ำฉีดนะคะอุปกรณ์ก็มีด้วยกันนะคะ3อย่างนะแล้วแต่คุณจะเลือกเอานะคะอย่างใดอย่างหนึ่ง มี1นะคะสายยางนะคะ2สายฉีดตูด3ฝักบัวนะคะ เลือกตามที่ตัวเองชอบนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะสาวๆจะนั่งยองๆนะ หรือจะลงไปในอ่างแล้วนั่งฉีดนะคะ ฉีดนะคะจากระยะไกลเพื่อความเบาของน้ำนะคะ ถ้าฉีดไกลน้ำจะเบานะคะ ควรจะเริ่มจากเบานะคะไปหากลางแล้วก็ค่อยๆขยับหนักขึ้นเรื่อยๆ ตามความรู้สึกนะตามความเสียวกระสันณเวลานั้นนะคะ ฉีดจากระยะไกลนะคะแล้วก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ฉีดนานพอนะคะมันเกิดความเสียวความกระสันเราก็ไปถึงจุดสุดยอดได้นะคะการฉีดนะคะฉีดแค่ด้านนอกก็พอนะคะ ไม่ควรแหย่สายยางหรือฝักบัวนะฉีดเข้าไปข้างในช่องคลอดนะคะเพราะว่าช่องคลอดของผู้หญิงเรานะคะบอบบางแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ฉีดกระตุ้นรอบนอกก่อนนะคะขาอ่อนแคมด้านนอกนะคะขยับเข้าไปแคมด้านในนะฉีดรูบนรูล่างนะคะ แล้วก็เน้นตรงจุด เม็ดชมพู่นะคะ เม็ดชมพู่คืออะไร คือจุดศูนย์รวมของผู้หญิงนะคะเป็นลักษณะเม็ดเหมือนกับ เป็นปุ่มๆนะคะอยู่เหนือรูปัสสาวะของผู้หญิงนะคะเขาเรียกจุดเม็ดชมพู่หรือคริสตอลิสนะคะจุดนี้นะคะทำให้ผู้หญิงเขา เกิดความเสียวนะคะเกิดความกระสันแล้วก็ ไปถึงจุดสุดยอดได้ถ้าโดนกระตุ้นเร้านะคะต่อเนื่องและนานพอนะคะ ทีนี้หนุ่มๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการใช้น้ำฉีดนะคะมันฟินพอๆกับการใช้ลิ้นของคุณนะคะ ข้อดีของการช่วยตัวเองด้วยวิธีการใช้น้ำฉีดนะคะ1สาวๆได้ปลดปล่อยอารมณ์นะคะมีความสุขด้วยตัวเองนะคะ ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ ข้อ2นะคะ สามารถควบคุมระยะของน้ำได้นะคะจะเอาใกล้จะเอาไกลนะคะ ข้อ3เลือกมุมนะคะ ที่ตัวเองชอบนะ ที่มันใช่สำหรับตัวเองนะคะ ข้อ4นะคะ เลือกเวลาได้นะคะ จะเอากี่นาทีนานแค่ไหนนะคะอยู่ที่เรานะคะ ถ้าหนุ่มๆคนไหนนะคะสนใจ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการช่วยตัวเองของสาวๆด้วยวิธีการฉีดน้ำนะคะเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้นะคะใต้คลิปวิดีโอนะคะ จิ้มเข้าไปนะคะเจอลิงก์นะคะกดนะคะไปเป็นเพื่อนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะคุณจะได้เข้าใจมากกว่านี้นะคะ ไว้เราเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ